สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราพาทุกท่านมารับชมกับรถกระบะมือสอง Toyota Vigo นะคะ Vigo คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี 06 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ตัว J ดีเซลค่ะ มีเทอร์โบนะคะ อัตราการเร่งดีขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้ปกติไม่ว่าจะเป็นการบรรทุก หรือว่าจะเดินทางใกล้ทางไกลนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน พร้อมใช้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเปลี่ยนตู้แอร์มาใหม่นะคะ แต่คันนี้นะคะตำหนิคืออยู่ตรงที่ว่าภาษีพรบขาดเกินนะคะ ต้องไปแจ้งจดเอาใหม่ค่ะ 119,000 บาทนะคะ ราคานี้เราก็ไปเก็บงานเอาเองนะคะ ทุกท่านเจ้าของขอขายตามสภาพนี้เลยนะคะ สีก็มีตำหนิตามในรูปนี้เลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เล่มชุดโอนครบนะคะ เครื่องแห้งเกียร์นุ่ม คัสซีสวยไม่ผุตัวถังก็สวยอยู่นะคะ รถคันนี้อยู่ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ Vigo นะคะ ปี 06 ดีเซล ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด แอดมินก็ขอให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ ก่อนออกเดินทางยังไง อย่าลืมนัดหมายกับผู้ขายกันก่อนนะคะ เบอร์ติดต่อพร้อมกับ ID Line เราใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ รวมทั้งรายละเอียดของรถยนต์ด้วยนะคะ ซึ่งท่านสามารถที่จะกดเข้าไปรับชมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ